รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมัน พี ที เต็มที่เต็มพลัง เอ เจ อี วี Bike Ride of the Future การขับขี่แห่งอนาคต
ไม่เหมือนตอนซ้อมเลยตอนซ้อมดีดมาก
ในกระเป๋ามีตังค์บ้างป่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่ประทัดแล้วไม่ใช่โดนลอบยิง
เออ
พอแล้วจบแล้ว นี่
อุ้ย
คุณทองแท้ครับ
อะไร
ทำไมไม่จุดประทัดที่เตรียมไว้ล่ะครับมาจุดโยนใส่สิงโตทำไมครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าเป็นคนจีนภาษาอะไรครับเนี่ยจุดแบบเนี้ย
คุณรู้ได้ไงผมเป็นคนจีนผมไม่ใช่คนจีน
เอ้า
ชื่อก็บอกอยู่แล้วทองแท้ทองแท้คนจีนตรงไหน
เอาเป็นคนเป็นคนไทยแล้วเอาสิงโตมาเชิดทำไมครับเนี่ย
คุณคะ
คือ เราอยากมีสิงโตเพราะว่าต้องการความคึกคักคึกคืนคืนเครงให้มันเสียงดังฟังชัดจุดประทัดก็ให้มันโชติช่วงชัชวาลร่ำรวยเงินทองให้ดังรวยปังปังปังไงเรา
แต่ว่าคุณจุดแบบนี้คุณไม่นัดกันก่อนนี่ฝรั่งตกใจหน้าซีดหมดเลยนะคะ
อ๋อ
เอาก็เคยดูปะโธเอาละเอาละพอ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 เอาไอตัวนั้นเฮ้ย
เออ อุ้ย
กลัวสั่นไปหมดสั่นไปหมดกลัวประทัดเหรอ
เปล่าจ้าหาทางออกไม่ได้
เอา เฮ้ย เอาแล้วจะออกทางไหนอะ
เออตอนเข้าเข้ามาทางหางเดี๋ยวออกออกทางหัวเอาก็ได้อะ
ออกทางหางนั่นแหละออกทางหางนั่นแหละเปิดตัวหน่อย โอ้โห โถนึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้ววันนี้ โชคดีนะที่ได้มาเจอกันที่ที่นี่
เออ เสร็จเสร็จแล้วขอตัวกลับเลยนะครับ
เฮ้ย จะไปไหนล่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ฮะ
อยู่นี่ก่อนดิเดี๋ยวจะแนะนำทีมงานก่อนเลยอันดับแรกเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วทีมงานของผมนะฮะในวันนี้ ได้ได้เข้าใจเข้าใจอ่ะเดี๋ยวได้แนะนำทีมงาน
ทำไมไม่แนะนำฉันก่อนไม่แนะนำทีมงานก่อนทำไมอ่ะ
เอา ก็คุณไม่ใช่ทีมงาน
ก็จะเป็นเมียเฮยไม่ใช่ทีมงานแต่เป็นเมียเฮย
อ่าโอเคโอเคก็ได้อ่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนะนี่คือคุณเพชรพราวนะครับเป็นภรรยาของผมเอง
สวัสดีครับ
อ่ะมาถึงสมา
แหม ไม่บอกก็ด้วยว่าเมียคุณรวยมากเลยนะ
เออ
รวยมหาศาลนะ
เมียของผมเนี่ยเอ่อเป็นคนรวยแล้วก็มีเงินนะเจ้าของที่ ที่ภาคใต้เยอะแยะมากมายก็เป็นของเขานั่นแหละอ่ะแล้วทีมงานผม อะไรของคุณ
บอกไปสิว่าจะเป็นเศรษฐี
อ่ะและที่สำคัญนะเมียผมคนนี้เป็นเศรษฐี
คุณนะฉันอายนะอายนะ
อายทำไมขยี้ความรวยให้ไงคุณไม่ชอบหรือไง
คุณนะคนเยอะแยะอายเขาอะ
อายไหนเนี่ยดูเหมือนคุณชอบ อ่ะเมียผมรวยและเป็นเศรษฐีรู้จักกันเอาไว้
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะมาถึงสมาชิกในทีมงานของผม
แค่นี้เหรอ ไม่ให้ฉันบอกหรอกว่าพ่อฉันรวยขนาดไหนพื้นที่มีแค่ไหนในประเทศไทยทุกจังหวัดเป็นพื้นที่ของพ่อฉันหมดค่ะ
โอ้ย
นี่บอกเลยค่ะผัวฉันไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าพอมาได้เมียปุ๊บรวยเลย พ่อดิฉันนะครับไปจังหวัดไหนมายืนขวางสิค่ะมายืนขวางตรงนี้ค่ะ
เขาฟังไม่รู้ปล่อยนู้นคุยกับลูกค้าคุยกับน้องนู้น
ฝั่งไทยได้ไหม
คือฉันจะบอกว่านะคะพ่อไปจังหวัดไหนก็ซื้อจังหวัดนั้นทิ้งเอาไว้เลย
เฮ้ย
ซื้อทั้งจังหวัด
ครับผมเออคุณเพชรเปาครับแล้วคุณเพชรเปาเป็นคนจังหวัดไหนนี่
อืม เออเป็นคนนครค่ะ
เออนครศรีธรรมราช
นครปฐม
ไปเลี้ยงหมูเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะคือแบบว่าเหมือนที่บอกนั่นแหละคุณพ่อเนี่ยมีธุรกิจครอบครัวดิฉันเองมีธุรกิจทุกทุกจังหวัดและธุรกิจเยอะมากค่ะ
อ๋อ
ยิ่งตอนนี้นะคะอากาศดีปลูกลิ้นจี่อยู่ที่เชียงใหม่
โอ้รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
หอมหวานกรอบอร่อย
เอามาฝากไว้ครับ
มันกำลังออกดอก แล้วล่าสุดนะคะนี่สามียังไม่รู้นะล่าสุดฉันไปปลูกอะโวคาโดอยู่ที่สงขลา
โอ้
รสชาติหอมหวานกรอบอร่อย
เอามาฝากไหมครับ
น้ำท่วม
อ้าว
ที่สงขลาน้ำท่วมไม่เห็นเลยฉันลงไอจีอยู่
อ๋อ
แล้วก็ล่าสุด
ครับ
นี่ไปเชียงรายเชียงรายอากาศหนาวอากาศดีเหมาะกับการปลูกหัวครอก
ครับ เออ หัวครกทำไมไม่ปลูกที่อ่างศิลาครับ
อืมคนละครกอันนี้หัวหัวครกอะเม็ดเม็ดม่วงอะไอไอไอเล็ดไทยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
หนักกว่าหัวโคกอีก
อย่ามู่อย่ามู่
เอา
ไม่รู้จักเหรอหัวครกอะ
ด่าหัว หัวครอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
รวยรวยมาก
อ่ะเธอรวยแล้ว
ให้ทุกคนรู้
ถอยนิดหนึ่งถอยความรวยไปนิดหนึ่งอ่ะมาถึงคนสำคัญของเราในวันนี้
ครับ
นะครับต้องบอกว่าสมาชิกของเราเนี่ยผมเนี่ยคัดมากับมือตัวเองเลยและคนที่ยืนอยู่ข้างผมคนนี้ก็คือคุณแจ็คครับ
ไหมครับ
อะไรแจ็คสันไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คสัน
อ๋อ
นี่คือคุณแจ็ค เป็นหนุ่มจากอเมริกา
โอ้โห
Hello Hello
ฮัลโหลนี่
จากเมกา
อเมริกา
บางนาหรือบางใหญ่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่เมกะเมกะ
ไอ้นั่นมันเมกะเมกะเออ
คุณแจ็ค
แจ็คมาจากอเมริกาจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่
ฮัลโหล
Hello how are you today?
เฮ้ยเขาว่าอะไรวะ
นี่พูดไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ
เรียนมาหรือเปล่านี่ฉันนี่จบสูงเลยฉันพูดเอง Hello, you know it's been how you like slumping and it is like her but soon in your more hand right hand go just for and body and but show me again have
Oh, shut up!
เออเหมือนเขาด่าฉันนะพี่
ผมไม่ได้ด่า
ฮะ
Shut up คือแบบ หยุดพูดได้ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพูดพูดพูดไทยได้ก็ไม่บอก
อ่ะก็ไม่ได้ถาม
อ้าว
อ้าวยาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปไงมาไงคะยาย
ยายก็เดินมาไม่เห็นได้ไงเอาทำแปลก
โอ๊ย
ๆไอ้ทำไมยืนนิ่งทำไม
ก็หนูตกใจอะ ยายเดินมาท่าเนี้ย
ยายขี่รถเครื่องมา
โอ้ย
ไอ้นี่แล้วไอ้จ๊ะไม่เยอะไม่มาด้วยไง
เกี่ยวอะไรกับไอ้จ้า
อ่ะก็นี่เอฟตามใจตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ขายจำอยู่บนเวทีค่ะ
อาจารย์
วันนี้หนูมาขายกาแฟค่ะ
อะไร
กาแฟพันธุ์ไทยค่ะยาย
อาจารย์เอ
เออ
อเออแล้วมีอะไรแนะนำยายบ้างอะ
อุ้ยมีหลากหลายมากมายเลยค่ะมีอเมริกาโน่โซดาสตรอเบอรี่
อ่ะ
ลาเต้สตรอเบอรี่
อาจารย์
ชาไทยสตรอเบอรี่ค่ะ
<laughs> งั้นเอาชาไทยสตรอเบอรี่
ได้เลยค่ะยาย
อ่า
เออ
แล้วไปถามยายไงว่าทำไมชอบกินกาแฟว่ากินกาแฟทุกวัน
อ่ะถามก็ได้ทำไมยายต้องมากินกาแฟทุกวันอ่ะ
<laughs> ก็กินกาแฟแล้วมันช่วยให้ตาแข็ง
เอ้าตาแข็งก็นอนไม่หลับสิยาย
<laughs> ก็นอนไม่หลับปิดตาก็ลุกทั้งคืน <laughs> หมายถึงว่าลุกขึ้นมาเล่นเฟซบุ๊ก
อ๋อ
<laughs> ไปทำให้ยาย
ยายคะโทษนะคะ
อะไรจ๊ะ
เช็ดน้ำมากเลยค่ะ
<laughs> อุ้ย ก่อนจะเช็คน้ำหมาก็ช่วยเอาผ้าเนี่ยไปซักก่อน
โอ๊ยโทษค่ะเดี๋ยวพี่เช็ดมาเมื่อกี้
จะเอาอุ้ย เอาว่าจีนกากระยาย
มาช่วยหนูด้วยแม่
เเป็นอะไรใจเย็นๆหนูเล็กเป็นอะไรลูก
ผัวหนูหายไปไหนก็ไม่รู้
เอาเออหายไปนานหรือยัง
ก็โอ้ก็ตั้งแต่จันทร์อังคาร สิบสี่วันแล้วแม่
ไอ้ตายเลยจะเห็นสิบสี่วันแล้วทำไมเพิ่งมาบอกแม่
เอาเพราะวันนี้หนูนึกขึ้นได้ว่าวันนี้มันเป็นวันแบบแบบเงินเดือนของผัวหนูออกอะแม่
นี่สรุปว่าแกห่วงผัวหรือห่วงเงิน
เอาฉันก็จะได้เอาเงินอะมาซื้อกาแฟพันธุ์ไทยให้แม่กินบ่อยๆยังไงล่ะจ๊ะ
เอาอ๋อดีดีดีลูกกตัญญู
แม่ไปหาแล้ว
เอ้ยไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวมันก็มา มันนัดแม่ไว้เที่ยงคืน
ฮะ
จริงเหรอ
ไอ้ใช่ แม่หยอกเล่น
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว น้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชาเมจิกฟาร์มเฟรช
ไม่ได้ถามด้วยอ่ะ
อ๋อครับครับ
เขา
จริงจริงจริงๆ
กำลังฝึกภาษา ไทย
shut up มันแค่หยุดพูดนะครับถ้าจะให้ด่าก็ต้องพูดแบบ
ใช่ครับ อันนี้ด่าอันนี้ด่า
อันนี้ด่าเหรอคะ
ใช่เอาละทุกๆคนแนะนำให้รู้จักไปแล้วนี่ก็คือคุณแจ็คจะมาเป็นผู้จัดการดูแลที่นี่
ครับ
ครับ
นะครับและอีกสองคนนะเดี๋ยวจะแนะนำให้เธอรู้จักนะจ๊ะที่รักคนนี้ก็คือไม่ใช่คุณหลบไปนี่
ครับผม
คนคนนี้ยังเห็นบ่อยๆแต่คนนี้ไม่ค่อยได้เห็น
ครับผม
อ๋อ
ครับผมหวัดดีหวัดดีครับพี่
อ่าเป็นไงช่วงนี้
นะพี่นะ พี่ให้
หลักฐานนะผมมีเยอะ
พี่เราก็รู้กันอยู่นะ
อยู่ที่ผมว่าจะเอามันเว้ย
เดนิสัน
เขายิ่งไม่ให้เล่นตบอยู่ นี่มันซิทคอมซิทคอม
ติดคอมครับ
เอาดีๆไอ้คิงพา ห้าสี่สามสองและนี่คือคุณชื่ออะไรแนะนำคุณคมคาย
ผมคมคายครับ
นี่คุณคมคายคมคายนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานดีเด่นมาก
พนักงานดีเด่นเหรอ
ครับผม
เป็นเด็กปั๊มดีเด่นเลยล่ะ
ครับ
ดีเด่นยังไงคะ
มีลูกกับเมียหลวงสองแล้วก็มีกับน้องเมียสี่ครับ
อืม ไอ้คมคายไอ้นั่นมันปั๊มลูก
ครับ
เอาดีๆ
นะครับเด็ก
นี่เอางี้ดีกว่า
ดูแลต้อนรับดีมาก
ครับผม
เออถ้าคิดว่าเป็นแบบพนักงานดีเด่นจริงเนี่ย
ครับ
ทดสอบก่อนนะ
ครับผม
ว่าฉันเนี่ยแบบเหมือนฉันเป็นเป็นลูกค้าแล้วคุณจะดูแลฉันยังไง
อ้าวสมมติลูกค้าเดินเข้ามา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณลูกค้ามาดู
ไอ้บริการเลยนะ
ลูกค้า
นะดูนะ
ลูกค้ามากับผัว
ฮะ
ลูกค้ามากับผัว
นี่ไม่ใช่หัว
ไม่ได้คุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ดูดินี่
หยิกนะ
คุณจะดิกอะไรฉันคะ
หยิกเอวเธอสิ
คุณไม่แน่จริง
วันนี้เปิดร้านเป็นวันมงคลอย่ามาเล่นอย่างนี้
ทำไมเปิดร้านแล้วหยิกได้เหรอคะ
ใช่
ใจเย็นเนาะ
ครับในร้านซักผ้าเขาก็ ครับ
ผู้กำกับเขาก็ห้ามแล้วห้ามอีก
อ๋อค่ะ
เอาเร็วๆมาใช้บริการเชิญเลยครับปื้อเฮ้ยคมคาย
อ่ะสมมติเป็น พนักงาน
โอ้ยครับ
ลูกค้ามา
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ดูแลเก้าอี้มาเร็ว
คุณลูกค้า
ปึ๊บ
นั่งนี่เลยครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังครับนั่งเชิญนั่งครับ
ดูแลให้ดีดูแลเมีย
อ่า
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวโดนอะไรอะ
คุณคะ ไอ้พนักงานคนนี้ค่ะ
มันทำไม
มันให้ให้ฉันนั่งแล้วมันเอามือทำนี้ค่ะ
มันทำกับเธออย่างนี้
ใช่
ขี้ฟ้อง มันจับเนี่ยมันแล้วเอาติดมือมาเปล่า
มันไม่ได้จับ
เออมันก็ไว้ที่เก่าหวงทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
นั่งกับเธอนะ
เออของอยู่ที่เดิม
เห็นไหม เอาลองดูสิคะลองดู
เฮ้ย บ้าเล่นอะไรไม่รู้เมียเขาก็นั่งดูอยู่ เร็วๆเข้า
เชิญนิดนึงนะครับ
โอ้ย
เอ้ยคุณคมคาย
ครับผม
ดูแลดีๆนะ
ดูแลดีครับ
ครับผม
ครับผมเอาละครับ
อุ้ย
คุณลูกค้าทำตัวตามสบายตามสบายเลยนะครับ
เป็นไงจ๊ะดีไหมจ๊ะ
อุ้ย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 
ดีไหมจ๊ะ
เออเออ โอ้ยดีดีโอ้ย
เอ่อ คมคาย
ครับ
เอ่อเราเป็นเด็กปั๊ม
ครับ
นะไม่ใช่
อ๋อ
นี่มันนวดแผนโบราณแล้วคุณทำอะไรเมียผมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับเผื่อลูกค้าขับรถมาไกลๆอยากจะผ่อนคลายแล้วก็นวดให้ได้ครับ
คุณก็ไปเคลิ้มตามเขาปะโถลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นบริการคนละอย่างแล้วคุณคมคายปะโ
อ๋อ ครับผม
นี่ฉันให้ดูแลลูกค้า
ถ
ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อครับผมอ๋อถ้าแบบนั้นก็สมมติถ้าลูกค้ามานะครับ
ใช่ อ่ะยังไง
ผมก็จะแนะนำตัวเลยนะครับ
แนะนำสิ
สวัสดีครับ พี ที อยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยสมัครสมาชิกบัตรแม็กการ์ดหรือยังครับถ้ายังนะครับง่ายๆนิดเดียวครับแค่บัตรประชาชนใบเดียวครับสมัครปุ๊บคุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษเลยนะครับส่วนลดค่าน้ำมันเครื่องดื่มและส่วนลดค่าน้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงร้านค้าที่ร่วมรายการอีกมากมายเลยครับ
โอเคเลยแบบนี้ฉันให้ผ่าน
<laughs> สอบผ่านใช่ไหมครับ
ผ่านไปก่อนเอาคนอื่นเข้ามา
ยังยังไม่หมดแค่นี้อ้าวทุกคนเดี๋ยวตามผมไปที่ร้านออโต้แบทเลยนะ เนี่ยยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดวันนี้ต้องแนะนำให้รู้จักให้หมดเลย
ครับ
ครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญตามผมมาตามผมมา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 
ไป
นี่บาสพรุ่งนี้เราจะเปิดร้านเป็นวันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจทำให้ดีเดี๋ยววันนี้ไปเช็คสต็อกให้พี่ก่อน
ได้เลยครับ
ไป สวัสดีครับ
คุณหนุ่มคนนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะใครอะคะ
เอ่อนี่คือคุณคิม เขาจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่นี่ผม import มาจากเกาหลีเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
รู้ใจฉันจริงๆเลยคุณเนี่ย
ผมก็ต้องหาคนเก่งมาอยู่แล้ว
อ้าวรู้ใจ
เอิมอยากแบบอยากรู้คำศัพท์ภาษาเกาหลีจังเลยอะค่ะ เอิมโทษนะคะพี่ชายเกาหลีนี่เขาเรียกยังไงคะ
โอปป้า
อ๋อ
โอ้ยโอปปะ เออแล้วอากาศร้อนล่ะคะ
อบอ้าว
เออแล้วไก่ล่ะคะ
อบโอบ
แล้วกบล่ะคะ
อืมแต่แดแดมแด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 มอบอบ
อันนี้กบล่ะคะ
ก็กบที่ไหนร้องเมี้ยวเมี้ยวล่ะคุณ
ก็ใช่นะ
อบอบทั้งนั้นแหละ
อุ้ยก็ใช่อะที่เกาหลีเขาพูดแบบนี้เหรอคะ
เขาเป็นคนน่ารักน้องคิมเนี่ยเขาเป็นคนเก่งคนตลก
ตลก
entertain ลูกค้าดีก็เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการที่ออโต้แบกนี่แล้ว
เจ๊อยากรู้จังเลยอะว่าเกาหลีเนี่ยเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นี่พูดเหมือนกันไหม
โอ้จริงๆก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
เหรอเกาหลีเหนือก็พูดยังไงอะ
อันยองอาเซโยเจ้า
เฮ้ยน่ารักอะ แล้วเกาหลีใต้ล่ะ
อันยองอาเซโยบันเบื้อเนี่ย
อ่าจะยิ่งแรงเหมือนเพื่อนเลยอะ แรงเหมือนเราเลยอะ
ก็เหมือนกันเอาอยู่ประเทศไทยเกาหลีเหนือหรือว่าภาคเหนือก็ยังพูดเจ้าเลย
อืม
เกาหลีใต้ก็คงเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อาจจะเหมือนภาคใต้บ้านเราเนี่ยแหละ อ่ะหล่อไหมน่ารักไหม
หล่อมาก
ทำงานเก่งมากอีกคนนึงยังไม่ได้แนะนำให้เธอรู้จักเลย
อุ๊ยใครอะ
นี่คือคุณจ๊อบ
สวัสดีครับ
จะมาเป็นหัวหน้าช่างที่ออโต้แบกแห่งนี้
ช่างอะไรครับ
ช่างผมเถอะ
ฮะ
ช่างยนต์ช่างยนต์จะถามทำไมเนี่ย
อ๋อช่างยนต์แสดงว่าซ่อมรถได้ทุกรถเลยสิ
ครับ โอ้โหผมนี่ซ่อมได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชัดสตาร์ทพังครับคุณลูกค้า
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
บอกไปสิว่าฉันเป็นเศรษฐี
อ่ะและที่สำคัญนะ เมียผมคนนี้เป็นเศรษฐี
คุณนะฉันอายนะอายนะ
อายทำไมขยี้ความรวยให้ไงคุณไม่ชอบหรือไง
คือฉันจะบอกว่านะคะพ่อไปจังหวัดไหนก็ซื้อจังหวัดนั้นทิ้งเอาไว้เลยซื้อทั้งจังหวัด
ครับผมเออคุณเพชรเปล่าครับแล้วคุณเพชรเปล่าเป็นคนจังหวัดไหนนี่
อืม เออเป็นคนนครค่ะ
เออนครศรีธรรมราช
นครปฐม
ไปเลี้ยงหมูเหรอครับ
คุณพ่อเนี่ยมีธุรกิจครอบครัวดิฉันเองมีธุรกิจทุกทุกจังหวัดและธุรกิจเยอะมากค่ะ
อ๋อ
ยิ่งตอนนี้นะคะอากาศดีปลูกลิ้นจี่อยู่ที่เชียงใหม่
โอ้รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
หอมหวานกรอบอร่อย
เอามาฝากไหมครับ
มันกำลังออกดอก แล้วล่าสุดนะคะนี่สามียังไม่รู้นะล่าสุดฉันไปปลูกอะโวคาโดอยู่ที่สงขลา รสชาติหอมหวานกรอบอร่อย
เอามาฝากไหมครับ
น้ำท่วม
อ้าว
ที่สงขลาน้ำท่วมไม่เห็นเหรอฉันลงไอจีอยู่
อ๋อ
นี่ฉันนี่จกสูงเลยฉันพูดเอง Hello you know it's been how you like slumping and it's like her because you more hand like hand and body and but show me again have
โอ้ shut up
เออเหมือนเขาด่าฉันนะพี่
โอ้
ลูกค้ามากับผัว
นี่ไม่ใช่หัว
ไม่ได้คุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ดูดินี่
นี่หยิกนะ
คุณจะดิกอะไรฉันคะ
หยิกเอวเธอสิ
คุณไม่แน่จริง
วันนี้เปิดร้านเป็นวันมงคลอย่ามาเล่นอย่างนี้
ทำไมเปิดร้านแล้วหยิกได้เหรอคะ
ใช่
ใจเย็นนะ
ครับในร้านซักผ้าเขาก็ ครับ
ผู้กำกับเขาก็ห้ามแล้วห้ามอีก
อ๋อค่ะ
เอาเร็วๆมาใช้บริการเชิญเลยครับปือเฮ้ยผมขาย
อ่ะสมมติเป็น พนักงาน
โอ้ยครับ
ลูกค้ามา
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ดูแลเก้าอี้มาเร็ว
ลูกค้า
ปึ๊บ
นั่งได้เลยครับอ่า
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังครับนะเชิญนั่งครับ
ดูแลให้ดีดูแลเมีย
อ่า
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวโดนอะไรอะ
คุณคะ ไอพนักงานคนนี้ค่ะ
มันทำไม
มันให้ให้ฉันนั่งแล้วมันเอามือทำนี้ค่ะ
มันทำกับเธออย่างนี้
ใช่
ขี้ฟ้อง มันจับเนี่ยมันแล้วเอาติดมือมาเปล่า
มันไม่ได้จับ
เออมันก็ไว้ที่เก่าหวงทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
นั่งกับเธอนะ
ผมขอลาออกครับ
ทำไมล่ะ
ผู้จัดการแย่งผมซ่อมหมดเลย
อ้าวงั้นออกวันนี้เลย
เฮ้ยผมซ่อมได้อีกเยอะครับ
ซ่อมอะไรบ้าง
เครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับ
อ้าว
ดอกยางกลับครับจมลมเข้าถัง
เออ
เหยียบเบรกวืดคอมน็อกแต่ไม่ดัง
อ้าว
พื้นน้ำขังเบาะเหม็นปะเก็นเย็น
โอ้
ซ่อมกันเพลินแหมเหินเชียว
เฮ้ยไม่มีเหิน
ซ่อมกันเพลินเราไม่ท้อออโต้แบน
เราไม่
พออายุสี่สิบห้าชะตา เกิดราหูอมแฮกแบกกระถางตกที่นั่ง เร่งระวังติดตารางฟรีๆไม่ดีเอ้ย
เกี่ยวกับเครื่องยนต์ตรงไหนเนี่ย
อันนี้ครูมืดใช่ไหมคะเนี่ย
มาไง
มืดไหนไม่
มืดไหนล่ะ
มือเสียไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่นี่คุณคมคาย
นี่
นี่เขาซ่อมเก่งมากเลยนะ
ซ่อมอะไรได้บ้างคะ
ครับผม
คุณคมคาย
คุณเนี่ย
โอ้ยผมซ่อมรถได้หมดเลยครับ
อุ้ยได้ทุกชนิดเลยเหรอ
ครับผม
ได้อะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นรถบัส
อ้าว
อ้าวอ้าวรถเดียวเหรอ
ได้คันเดียวเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วรถเบนซ์รถเข็นรถสายจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูบาดาคาวาซากิอีซูซุอะไรอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อซ่อมไม่ได้
ไม่ได้ตับนี้ครับ
อ้า
ไปจำราหูอมแฮกไว้แล้วครับ
ไม่ได้ตับนี้ไม่ได้ตับนี้ไม่บอกเขาหนูเขาได้ทุกตับ
ชะตา
ชะตา อายุสี่สิบห้าชะตา
เดี๋ยวๆทำเป็นเล่นกับเขานี่เขาระดับผู้จัดการแล้วคุณนี่จริงๆเลยนะเล่นแหมจริงๆเอางี้คุณคิมเดี๋ยวผมจะรบกวนเวลาคุณท่านนี้เพราะว่าผมจะพาภรรยาของผมเนี่ยไปอีกหนึ่งร้านนะครับ
รวย
เดี๋ยวเราค่อยมาทักทาย
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะคะแบบมีเบอร์โทรอะไรอย่างงี้ไหมมีเบอร์โทรกันไหม
เอาเบอร์โทรร้านได้ไหมฮะ
อืมเอาเบอร์โทรคุณสิคะ จมูกบานไว้ ตบจมูกแฟบเลยนี่ เดี๋ยวชื่อกอแกวะอะ
คุณ คุณ เราต้องไปอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวมันหมดเวลา
ก็ไปก็ไปฉันไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะฉันพูดกับน้องว่าเนี่ยผิดอะไรเนี่ย
คุณก็ต้องไปกับผมด้วยไปเลยๆๆทำงานให้ดีนะ
เอ้า ก็ไปสิ
ได้เลยครับ
แล้วเจอกันนะน้องคิมขอบคุณมากปะ
หล่อมากนะอยากมีกับพี่ไหม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะเนี่ยคุณเนี่ยฮะ
เอ้าฉันถามว่าอยากมีลูกไหมผิดตรงไหนผิดตรงไหน
ลูกค้าอาจจะมีลูกค้า
ลูกอ๋อมีลูกค้า
ไม่ใช่ลูกของเนี่ยลูก
ฮะ ตามผมมาดีๆ Come on มา จะเต้นเหรอ
นี่ เต้นเต้นแข่งกับฉันเอาไหมล่ะ
สบาย
นั่นแหละ
มาซะลื่น
ใคร ใครไปสอนใครไปสอนน้อง
มาก้อน
เขาพอแล้วเขาพอแล้ว
ดูเล็กพอแล้ว
หนูเล็กก็พอแล้ว
แต่ว่าปาล์มกับฝ้ายให้เต้นนะ พอขอสักจิกสองคนแต่หนูเล็กก็ไม่ต้องแล้ว ถ้าไม่หิวก็ง่วงอ่ะ
ใจเย็นมาขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้
เลยค่ะพูดมากนะเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้
ใช่ คุณลงไปเลยลูกชายผมไม่ชอบ คุณลงไป ลงไป ขอโทษเขา
ใช่สิฉันมันไม่ดีให้
ดราม่าเลยดราม่า